เริ่มแรงเริ่มซิ่ง อยู่ที่อะไรวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย สวนนกยูงใช่ไหม มีอะไรมั่งอ่ะ
มีนกยูงแล้วก็ช้างคนดิ
แล้วตัวอะไรอยู่ข้างหลัง นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยใช่ปะ โอ้ยมีซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยนะมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรร้องอ่ะ นี่เราซื้ออาหารมา อาหารขายไงอ่ะ
ผักบุ้งกะละ10 บาท
ผักบุ้งกะละ10 บาท
พอใจ
ดูไม่ไหวน่ารักอ่ะ
น่ารักวะ
ยาพิษ เสกให้ยาพิษ
ยาพิษ
อะไรยาพิษ ก็เดี๋ยวมันแร่เน่
โหเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหกัด โอ้ยกัด
ไม่ค่อยมีคนมาแน่เลยเนี่ยดูดิ
ด้วย
ดูภูมิดูดิก็โดนมาหาเราแล้วน่ะ
ไม่เอา ให้เต่านะ
แขนนครปฐมคือผักบุ้ง
เออ
กินยาก
ใช่
ยาพิษ
อะไรวะภูมิยาพิษเนี่ย
เด็กเลยนะ ให้ยาพิษ
ดะแรงใช่ไหมพอส ภูมิมาให้นี่ละภูมิ เศษให้ยาพิษคืออะไร อุ้ยตกใจ ดูเขาตามพี่พอสอ่ะ ดูดิเขาตามพอสเหรอ มาภูมิไปดูดิ
แกะทุกตัวก็กิน
ไปไหนอะน่ะ ดูดิเขาเดินตามดูดิ นี่อาหารปลาคาร์ฟ นู่นไงไปเอาที่พ่อ นู่นน่ะไปรวมๆกันเออ เดี๋ยวก็มานี่ไงมาแล้วมาแล้ว 10 บาท ขวดละ10 บาท พอไปเอาที่พ่ออีกแล้วพ่อให้อีกขวดหนึ่ง อ๋อกัดมือเลยใช่ไหม หมดแล้วอ่ะหมดแล้วพอแล้ว พอเสร็จยังพอไม่ทำงานนะลูก พอแล้วลูกไปเดี๋ยวเราไปให้ที่อื่นต่อไง ทำอะไรกันทำอะไรกันสองคนเนี้ย ดู เด็กทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย ป้า มีกี่ตัวภูมิ ทำอะไรกันนะนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร เต่าเหรอ อ๋อดูดิอันนี้เต่าเหรอเราไปดูเต่าไหม เฮ้ยเข้าไปไม่ได้นะ เข้าไปได้เหรอ เราเข้าไปดูไหม แต่ว่าอย่าเอามือไปแตะนะ นู่นเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว
อันนี้มันของเรา
เอาผักบุ้งให้เขาดีกว่าปะ ดูดิเขาเดินมาแล้วนะขอ
มันออกไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเขาข้ามได้ใครดูดิเห็นไหมเห็นไหม
มันฉลาดไง
ดูดิเขาเดินมาแล้วเดินมาหาเราแล้วเนี่ย
ถอยก่อน
<laughs> ไม่เขาเห็นเราไงเขานึกว่าเรามีอาหารเปล่า
เดี๋ยวเราบอกว่ารอแป๊บนึงนะ
รอแป๊บหนึ่งนะหยุดก่อน หยุดก่อน
หยุดไหมไม่หยุดอ่ะ
ต้องระวังมือนะ
อย่าเอามือไปแหย่ปากเขานะ
เลี้ยว
มือโดนกัดอ่ะจำได้ไหม
จำได้
นี่ไงเขาหยุดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไม่ฝัน โอ้ยที่สวนสัตว์หนึ่งหนูโดนเต่ากัด
ดู
ไหนไม่ได้อ่ะ
อุ้ยได้ด้วย
เฮ้ยเขาขึ้นได้ด้วยเว้ย
อุ้ยมันมาหาเราอ่ะ ไม่มีอาหารให้จ่าเจ้าตัวเต่า
นี่ดูเขากัดของพี่พอละ โอ้ยฟันเขาเร็วมากเลยพอดูดิ โอ้ยดูดิ ภูมิให้ตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นมันหลับนะน่ะดูดิพี่พอดิกินกรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะ ดูดิกินใหญ่พอระวังมือนะลูก
พ่อขนมปังที่หนูน่ะ
ทำไมอ่ะพอจะไม่ให้อ่ะเห็นไหมเขาเคี้ยวดังเขาเคี้ยวดังมากเลยเนาะ ใช่ไหมเขาเคี้ยวดังเนาะ เหมือนเขาทำ ASMR ป่ะพอด ดูดิภูมิดูนี่ให้เขากินเดี๋ยวดูเขาทำ ASMR นี่ไปเราไปให้กวางกันต่อ อันนี้สวนกวางดาว นี่ไงตามภูมิแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ภูมิให้เลยลูก
โอ้โหฟังกินขนมปังด้วย
เฮ้ยกวางกินขนมปังด้วยวะภูมิ
จะดูดหน้า จะดูดหน้า ดูด
โยน <laughs> ภูมิโยนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวดูผู้กันให้สิ
ไม่เอาขนมปังอ่ะ
ไปเร็วๆเลยเหรอไปเร็วๆเลยลูกเดี๋ยวมันกัดมือ
ภูมิกวางกินขนมปังด้วยเหรอ
กวางชอบกินขนมปังกับย่า
เออไปหากระต่ายกันดีกว่า
อุ้ยน่ารักกระต่ายอยู่นะ
ระวังกระต่ายกัดมือ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้
เนี่ยเข้าใจ
ให้อาหารกวางไม่ถูกกวางก็ไม่
มาไหมมาไหมมาไหมมาหาพอใจไหม
เขาเคี้ยวอยู่ไงแป๊บนึง
เลยอ่ะ
เออโยนไปลูกโยน
มาแล้วพอใจมาแล้วมาแล้ว
อยากให้กระต่ายเนี่ย ให้กระต่ายได้ไหมพ่อ
จะปล่อยสิลูกปล่อยสิลูกเออโยนไปโยนไป แค่นั้นโยนไปเออฝั่งนิ้ว
ไปให้กระต่ายกันต่อแล้วพอใจปะ อันนี้เรามาให้อาหารกระต่าย เขาบอกระวังกระต่ายกัดนะ
เอาขนมปัง
กินไหมภูมิอุ้ยกระต่ายกินขนมปังด้วย ดูสิ ดูดิผู้กัน โอ้ อ้าววิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ยระวังจะเหยียบ นี่ไงกินแล้ว เออ
มันเคี้ยวอยู่
เขียวอยู่ต้องรอลูก รอคิวรอคิว ไหนไหนภูมิให้อันนี้เขาเหรอ เออมาเยอะๆเลยภูมินี่มาให้กินอย่างนี้แล้ว ไหนภูมิให้ตัวไหนอ่ะ ภูมินี่เนี่ยภูมิให้ตัวที่กระโดดอยู่ก็ได้ลูกเนี่ย ไหนอ่ะมีไหม อ๋อนี่เขาอยู่ตัวเดียวเลยเหรอ กินไหม ไม่กินเอ้า เขาหนีเราหรือเปล่าภูมิมานี่มาภูมิมานี่หน่อยมา นี่ไง พอใจระวังลูกระวังนะ อิ่มกันหมดแล้วอุ้ยลงหลุมไปแล้วอ่ะ เออลงหลุมไปแล้ว เขามีบ้านด้วยอ่ะ อ๋อเข้าไปในนั้นน่ะเหรอเข้าไปในท่อเหรอ เนี่ยรูเขาเนี่ยบ้านเขาเนี่ยดูดิดิเนี่ยเห็นปะ เออปะลูกปะ เออเรายังไม่เจอนกยูงเลยใช่ไหม ปะเราไปดูนกยูงกันดีกว่า เราเจอนกยูงยัง นี่ไง อย่าเอามือไปนะ นี่ไงเขายังเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันโอเคปะไม่หรอกลูก ไม่จิกไม่จิกอะไรนะลูก ไม่เอาอะไรลูก ไม่เข้าไปเหรอ ทำไมอ่ะ กลัวเหรอนี่ดูดีดีดี ใช่เราสามารถเข้าไปได้ นี่เราเข้ามาให้ใกล้ๆเลยนะนี่ดูดิ น่ารักปะ ดีเขาเริ่มมาหาเราแล้วเฮ้ยเราไปยืนตรงนู้นดีกว่าปะ เราไปยืนที่โล่งๆหน่อยปะโอ้ นี่ไงนี่ไงมองเราแล้วเห็นไหมไหม น่ารักว่ะ เอาขนมปังให้เขาก็ได้ลูก ไม่จิกไม่จิกเขาพอแค่เอาขนมปังให้เขาอย่างเดียว เขาเริ่มมาหาเราแล้ว เห็นป่ะภูมิไม่น่ากลัวใช่ไหมภูมิ โอ้ดูดิดูดิ
มันกัดแรงนะแม่
ไม่กัดหรอกเขาก็ให้เขาไปสิลูก เออใช่เพราะต้องโยนให้เขาไปเลยลูก
ไม่ได้โยนไป
อ่ะโยนเลยโยนเลย เออโยนให้เขาไปรวมกลุ่มตรงนู้น
คุณเองข้างหลังเลยให้
1 2 3
เขาไม่กินจากมือเขาโยน
อะไรเหรอ <laughs> เหยียบขี้นกยุงเหรอ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
เอาเขาก็จะโยนมาตรงขาแม่ทำไมอ่ะ
อ่ะให้กัน อ่ะให้น้อง
โอ้ยตกใจ
Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas
เออ
Skip to my Lou, my darling.
อุ้ย ตัวนี้สวยอ่ะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll
นะหมดยัง
Lost my partner,
อาหารหมดแล้ว
Skip to my Lou, my darling.
เขามารอละละตามหมดแล้วก็ไปเถอะ
Found my partner, love is true.
<laughs>
Love is true.
ป้างั้นเราไปกันที่อื่นกันต่อแล้ว
Skip to my Lou,
สนามเด็กเล่นไปดิ โอ๊ย ตกใจ เออ จุกจุกกันนะดังอักนะ ยังไหวอยู่ นี่ นี่มีเครื่องเล่นด้วยนะ
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
พอให้เขาออกมาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเลื่อน
Skip to my loo, my darling.
ไปดูกระต่ายเขาไปงานแล้วนะ
อาภูมา
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar,
พอใจมา
Skip to my loo, my darling.
พอใจเลื่อนมาเลย ลื่นไม่ได้ กดโอดกดโอด ผู้กันมาเลย ดูผู้กัน
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
ผู้กันมาเลย โอเค พอใจไหม
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
โอ้
Skip to my loo, my darling.
อยากเล่น เอาพอใจไปขึ้นกับพี่ภูมิดิ เดี๋ยว
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
พอรอกันดิพอรอกัน นั่งรถไฟไปไหนกันดี เอาแล้ว เอาแล้วปูนปูน ปูนปูน โอ้โหมีซิ่งด้วยมีซิ่งด้วย
Found my partner, love is true. Found my partner,
คนขับบอกให้นั่งดีๆ
Love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my
ถึงบ้านใครก่อนนะ
loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
เริ่มแรงเริ่มซิ่ง ถึ แล้ว ถึงแล้ว ลงได้ วันนี้เด็กๆเราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วเนาะเพราะภูมิเป็นไงเจออะไรมั่งวันนี้ มีนกยูงใช่ไหม จระเข้อ๋อ โอเค ฝากกดติดตามคลิปช่องพอร์ชแอนด์พอใจแฟมิลี่แก๊งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.